เรื่องเล่าเช้านี้ครอบครัวบันเทิงนะครับคุณภาครุ่งทุกวันเสาร์ 5:30 ถึงทุ่มหนึ่ง
ครับ
ที่ช่อง 3นี่เรามีรายการสำคัญซึ่งถ้าท่านโทรทัศน์ของท่านผู้ชมมีระบบ surround กรุณาเปิด
ทำไมฮะ
เพราะมันจะมีแรงสั่นสะเทือนไปถึงท่านผู้ชม
ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ถูกต้อง
โอ้มันรุนแรงมากเลยนะฮะ
ผมกำลังพูดถึงรายการ Dance Your Fat Off สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ
คุณลิฟสุพจน์
ครับผม
มาด้วยนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คืนอยู่กับเขา
ตอนแรกไม่เห็นนะฮะ
พยายามทำตัวใหญ่ๆไว้ก่อน
นะฮะอ้วนก็ไม่อ้วนกว่าเขาเท่าไหร่
ครับ
แต่นี่คือปฏิบัติการเต้น เขาเรียกอะไรเต้นเปลี่ยนชีวิตแต่ผมขออนุญาตที่จะเต้นเขาเรียกเต้นลดน้ำหนักได้เลยแต่ละคนตอนเข้ามาเนี่ยไม่อยากจะบอกน้ำหนักมากกว่านี้ทุกคนเฉลี่ย20 บวก
20 กิโลบวก
20 กิโลบวก
โอ้
ยกตัวอย่างได้เลยตอนนี้ลดไปเท่าไหร่
ตอนนี้ผม ลดไปประมาณ25 โล
ลดไป25 โล
ครับ
ลด25 โล
นี่เป็นยังไง
ในนี้มากสุดประมาณ130 กว่าตอนนี้เข้ามาตอนแรก
โอ้โห ไหนใครในนี้ลดมากที่สุดเลย
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะนิดนึงฮะ เฮ้ย
ออกมาออกมา
ผ้าไก่ แม่ให้มาเหรอ แม่ให้มานะ บอกอย่าเปิดตัวอย่าเปิดตัวเราก็แม่ไม่บอกผมเลยว่าผ้าไก่มา
ใครก็เอาไก่มาพล่า
มีผ้ากุ้งนี่ผ้าไก่
ไก่มันต้องกินสุก
อ๋อไก่ผ้าไม่ได้
พล่าไม่ได้
อ๋อ
คุณผ้าปูผ้าหอยเอาผ้าไป
อ๋อได้
ผ้าหอยอ่ะ
ผมว่าชื่อผ้าไก่ดีแล้วฮะผ้าหอยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับพี่ยุทธนะ
ไก่มันต้องกินสุก 100% ใช่ไหมน้องไบร์ท
โอเคโอเค
เป็นยังไงคุณลดไปเท่าไหร่ฮะคุณผ้าหอยเนี่ย
เท่าไหร่ฮะ
อึ้งพูดไม่ออกเลย ฮะ ลดไปเท่าไหร่ครับ
อ๋อนิดหน่อยแต่นี่ใครลดเยอะสุด
ชื่อจริงชื่ออะไรบอกก่อน
ชื่อจริงชื่อมหิดลม่านขาวครับ
ชื่อเล่นสิ
ชื่อเล่นชื่อหนูหนึ่งครับ
หนูหนึ่ง
หนูหนึ่ง ไม่ใช่ผ้าไก่นะฮะ
คุณฤทธิ์เป็นยังไงรายการนี้เป็นความภูมิใจของเรานะเพราะว่าได้เรื่องสุขภาพด้วยได้เรื่องความสามารถด้วย
ครับ
เป็นยังไง
หนักใจมากครับ ตั้งแต่อาทิตย์แรกที่เข้ามาจริงๆเนี่ยเข้ามา20 คน แล้วกรรมการต้องตัดให้เหลือ12 คน แล้วคือเราต้องเป็นคนที่แบบเลือกใครที่จะเข้ามา12 คนสุดท้าย นั่นคืองานหนักแล้ว แล้วพอมาแข่งเต้นจริงๆเนี่ยผมว่างานหนักขึ้นอีกแต่คะแนนที่เราได้ในส่วนมากจะแบ่งเป็น2ส่วนฮะ1คะแนนเต้น2ก็คือคะแนนลดน้ำหนักของน้องๆเขา
คือแต่ละสัปดาห์จากนี้เป็นต้นไปก็จะมีคะแนนเต้นแล้วก็มีแต้มเลือกเกี่ยวกับลดน้ำหนัก
ครับผม
ลดได้มากกว่าก็เป็นคะแนนบวกมาก
ใครที่น้ำหนักน้อยสุดก็โดนตัดออกไป1คน ทุกอาทิตย์ครับจนเหลืออาทิตย์สุดท้ายจะเหลือ3คนสุดท้ายฮะแล้วเราก็จะมาแข่งกันดูแต่ละคนนะฮะ นี่
โอ้พระเจ้า
ครับ คุณคิดดูสิครับรายการของเราจะสั่นสะเทือนขนาดไหน
ผมถึงบอกว่าเปิดโทรทัศน์ระบบ surround ได้เลย คุณภาคกุ้งฮะคุณสนใจคนไหนเป็นพิเศษนอกจากคุณหนูหนึ่ง
สาวๆมั้งให้สาว
คือต้องบอกนะครับว่าถ้าดูเนี่ยนะฮะคือ ผมอาจต้องเปลี่ยนแว่นให้เลนส์มันบีบเข้ามานิดนึง นะจะได้เห็นว่าเป็น
ไปพูดจาอย่างนี้กับสาวๆเขา
แต่ดูแล้วน่ารักครับถ้ารถนี่น่ารักแน่นอนเพราะดูทรงดูโครงแต่ละคนแล้วมีความสวยซ่อนเร้นอยู่
ครับ
ภายใต้สิ่งที่มันกำลังจะลดลงมา ครับผมดูดีไหมฮะ
คือแต่ละคนคุณเอกราชก็ไม่ออกมาแต่ละคนเนี่ยนะฮะเรียกว่ามีแรงบันดาลใจ คืออยากได้รางวัลหรืออยากลดน้ำหนักพ่อคุณ
สำหรับผม มาลดน้ำหนักเพื่อให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นแล้วก็ เพื่อการแต่งงานในอนาคตครับ
นี่ มี story
เขามีครับ ลดน้ำหนักเพื่ออะไรฮะ
เพื่อค่าสินสอดครับผม
ลดค่าสินสอดครับ
ฮะ
แม่ยายบอกว่าถ้าลดน้ำหนักลงได้เยอะเนี่ยก็จะลดค่าสินสอดตามน้ำหนักที่ลดลง
เอามีเดิมพันกับแม่ยายอีกอ่ะต่างหากว่าที่แม่ยาย ลดน้ำหนักได้เยอะไปเท่าไหร่ตัดค่าสินสอดไปเท่านั้น
ใช่ฮะ
อ้าวมี story อีกไหมเอาอีกสักคนหนึ่งน้องเนี่ยถือเนี่ย มาทำไมคะ
อ๋อ ที่มาคืออยากผอมอะค่ะเพราะเชื่อว่าถ้าหนูผอมต้องสวยค่ะเนี่ย
แต่คนนี้ไม่ธรรมดา
ทำไมฮะ
ครับเป็นหม่อมครับ
ฮะ
คนนี้เป็นหม่อมครับ
อุ้ย เอาละฮะ
โหนอบน้อมขึ้นมาทันทีครับผม
สวัสดีครับ
ให้หม่อมแนะนำตัวเลยฮะ
แนะนำตัวนิดนึงฮะ
ค่ะชื่อหม่อมหลวงภัทรสุดานะคะนามสกุลกิติยากรค่ะชื่อเล่นชื่อวงเวียนค่ะ
หม่อมวงเวียน
ครับผม
ต้องขออภัยนะ
เห็นในสคริปต์นี้ชื่อวงเวียนฮะคิดมุกมาเต็มเลยฮะ
เล่นสิครับ
ไม่เล่นดีกว่า ครับผมเป็นวงเวียนเหมือนเดิมดีกว่า
เดี๋ยวเร็วๆชื่ออะไร
ครับผมชื่อปริ้นครับ
ปริ้น
ครับผม
อ้าวมาเต้นเพื่อ
เพื่อพ่อกับลูกชายครับ
โอ้ รายละเอียดเดี๋ยวไปดูในรายการ
ใช่ครับ
ชื่ออะไรครับบอกผมได้เดี๋ยวผมบอกให้
ชื่อกบครับ
ชื่อกบ
มาจากขอนแก่นครับ
มาจากขอนแก่นมาเต้นเพื่อ
มาเต้นเพื่อทำโรงเรียนเพื่อเด็กที่ด้อยโอกาสครับ
นี่ ทางนี้นะฮะ
มี story หมดเลย
ชื่อโป้งครับ มาเต้นเพื่อซิกแพคครับผม
ขอดูหน่อยฮะขอดูหน่อยฮะ
นี่มันขอดูตอนนี้ได้ไหม
มีไหมฮะ
ป้าพวก
รายการสดนะครับพี่
นิดเลยนิดนึงนิดนึงนิดนึง
ไม่ผ่านเซนเซอร์เอานะครับ
แล้วไม่หวนนึกว่ามี โอ้มาวัน
ครับชื่อไมเคิลครับ
ไมเคิลมาเต้นเพื่อ
อยากเต้นครับ
อยากเต้น
อันนี้ง่ายง่ายไม่มีอะไรนี่ไม่มีอะไร
ทางนี้เหรอฮะ
แพตตี้ค่ะ
แพตตี้มาทำไมคะ
จะเป็นนางแบบ
อ๋อ
นี่ไง อ่ะหม่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ
เหมียวค่ะมาเลยขบวนจะเป็นพิตตี้อะค่ะ
จะเป็น นางแบบพิตตี้
มอเตอร์โชว์งานต่อไปต้องเธอ รถเครื่องสูบน้ำ ว่างอยู่
อ้าวทางโน้นค่ะ
สวัสดีค่ะฮิปโปค่ะ
ฮะ
ชื่อฮิปโปค่ะ
ฮิปโป
ครับ
ฮิปโป
มาเต้นเพื่อจะเป็นมนุษย์ค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อกุ๊กกิ๊กค่ะ มาเต้นเพราะว่าใครๆก็บอกว่าสวยแล้วก็เลยอยากลองผอมดูเผื่อจะสวยอะค่ะ
จะสวยกว่านี้แน่ตาหวานมาก
ตาหวานฮะ
ตาหวานมากอ่ะทางนี้นะฮะ
สวัสดีค่ะนัตตี้ค่ะ
นัตตี้
เป็น PR สายบันเทิงค่ะ อยากลดความอ้วนเพื่อหน้าที่การงานที่ดี
เพื่อหน้าที่การงานที่ดี
ทุกคนต่างเป็น story หมด
ถูกต้องหนูหนึ่งมาทำไมคะ
ก็อยากลดน้ำหนักเพื่อสุขภาพอะครับ
เพื่อสุขภาพ มี story กันหมดเลย อยากจะให้โชว์สักนิดหนึ่งท่านผู้ชมฮะเปิดสลาวทันทีเดี๋ยวนี้อ่ะลองดู
จะโชว์เหรอครับ
โชว์ฮะ
นิดนึงครับ
ทำไมฮะ เวลาตึกเราแข็งแรงครับผม
ได้ฮะ เต็มที่เลยฮะ
อ่ะ
อยู่คนเดียวมันเหงาเปลี่ยวหัวใจ คิดวุ่นวายจะไปไหนดีกว่าโทรหาเพื่อนไปเที่ยวกันดีกว่า ไปเที่ยวเถอะ ลันลันลา จะขอเบอร์โทร ไม่โดอยากโกรธดีกว่า กันดีกว่า ลันลา ทุกคน ฉันไม่ใช่ผู้หญิงฉันไม่ใช่ผู้หญิงด้านดูแต่ฉันเป็นหญิงลันลา ฉันไม่ชอบความขี้เหงาฉันชอบคุยชอบเมาชอบฉันดีกว่า เป็นราคา นะพี่จ๋า เลือกกันนะคะ เป็นหญิงธรรมดาแต่น้องจะพา อ้ายไปคืนตัว
เมื่อก่อนไม่เคยถูกใจใครไม่อยากจะมีความพิเศษได้เจอกับใครยังไม่เคยอยู่ แต่เจอกับเธอมันจะง่ายกับถูกใจเธอเป็นที่สุดแต่มันไม่รู้ต้องทำอย่างไหน ต้องโทรไปหาทุกวันเลยไปไหนต้องคอยตามต้องหาเรื่องคุยอยู่เสมอ เธอแต่งตัวสวยต้องคอยชมต้องยิ้มเมื่อเจอเธอต้องมีดอกไม้ทุกวัน อ้อประมาณนี้หรือเปล่าทำนองนี้หรือเปล่า อย่างที่เขาทำกันให้มีรักรู้ราวนี้หรือเปล่าแนวแนวนี้หรือเปล่า อย่างที่เขาทำกันให้ถึงใจ
นั่นแหละฮะ คุณเอกราชออกมา เป็นไงคุณพระ
มี SMS ด่วนเข้ามาครับ
ทำไมฮะ
มีแผ่นดินไหว 1.2 ลิตรนะฮะ
ยังไม่มี
อ๋อไม่มีนะฮะ
มีใครต้องการไหมฮะ
อะไรฮะ
อย่าดม ฮะ
เหนื่อยครับ
ไม่มีใครตอบเลย
ชุดนี้หนักเลยชุดนี้หนักเลยชุดประมาณนี้หรือเปล่า
สุดล่าสุดไง
ครับ
ไอ้คุณลิฟเดี๋ยวนี้คุณยังเต้นอยู่ไหม
ตอนนี้ไม่ค่อยได้เต้นแล้วครับ
ไหนลองสักนิดไหมเพลงเมื่อกี้ขึ้นมา
โอ้โห ได้ไง
มากงด้วยเอา
ไม่ทันแล้วไม่ทันเด็กแล้ว
คุณลิฟเขามีเพลงของเขาพี่ยุทธ
เพลงอะไรฮะ
เมื่อก่อนโอ้โหดูโอ้ดังสไตล์เต้นเก่งๆใครก็ต้องรู้จัก
เพลงอะไรครับ
ไม่เอานะเกรงใจ
ขึ้นตาแตกเลย
แล้ววงอะไรฮะ
นั่นแรปเตอร์
อ๋อแรปเตอร์ลิฟออย
ลิฟออย
ลิฟออยใครก็รู้จัก
ครับเพลงอะไรครับ
นิ้วก้อยนี่ ง้อแฟน
ไม่ไหวเหรอตอนนี้ไม่ไหวเหรอ
ตอนนี้ก็จริงๆก็เต้นได้อยู่มันก็เต้นท่าเต้นผมง่ายมาก
ไหน
ทุกคนเต้นได้หมดเลย
ยังไงฮะ
ชูมือขึ้นมา เอวฟื้ แค่นี้ทุกคนเต้นได้หมด
โอ้โหดูทุกคนทำดิฮะ
เราจะฟ้องหม่อมนะฮะ
ทุกคน พลิ้วมาก
เร็วมาก
พลิ้วมาก
เร็วมากเพราะฉะนั้นทุกวันเสาร์
ครับผม
5:30 จากนี้เป็นต้นไปแต่ละท่านจะทำเต็มที่
ครับผม
ลดน้ำหนักพร้อมๆกับการเต้น
ครับ
มันยากมากเลยนะ
มันเหนื่อยมากครับต้องถามน้องๆครับเพราะว่าต้อง กินอาหารที่มีประโยชน์ด้วยออกกำลังกายทุกวันเต้นทุกวันแล้วก็แข่งกันลดน้ำหนัก
แล้วต้องไม่เครียดด้วยเพราะเครียดทำให้น้ำหนักไม่ลด
เดี๋ยวต้องสังเกตดูแต่ละอาทิตย์ครับเขาจะมีการเขาเรียกลดน้ำหนักที่แบบแปลกๆกันออกไปบางคนก็คิดว่าถูกแต่ความจริงผิด มันก็จะมีให้ดูกันว่าวิธีลดน้ำหนักแบบถูกและผิด
คืออดอาหารก็ไม่ได้นะไม่มีแรงเต้นคุณภาคกุ้ง
ไม่ได้เหมือนกัน
ชีวิตที่คุณเคยอ้วนไหม
ยังไม่เคยฮะแต่ว่าก็ที่ผ่านมาแฟนคนล่าสุดผมอ้วน แล้วก็เลิกไป
เพราะ
ผมไม่มีเงินเลี้ยงเธอ ครับผมสั่งทีนึงโอ้โห 7-8 พัน กินไม่ไหวแล้วครับ
คุณมีคำแนะนำสำหรับน้องๆไหม12 คนเนี่ย
ก็ดูแล้วทุกคนท่าทางเห็นบอกว่าเมื่อก่อนนี้ลดกันไปประมาณ 20-30 โลแล้วนะฮะดูแล้วผมดูแล้วแต่ละคนเนี่ยทรงผู้ชายเนี่ยก็ดูหน้าตาดี
หล่อขึ้นมาเลย
หล่อเลยนะผู้หญิงเนี่ยสวยเลย เป็นกำลังใจให้ลดเยอะๆแล้วกัน นะครับ
เป็นกำลังใจให้นะเพราะฉะนั้นเราจะมีโชว์ปิดท้าย แต่รายละเอียดท่านผู้ชมติดตามทั้ง 12 ท่านในแฟน Dance Your Fat Off เต้นเปลี่ยนชีวิตเชิญโชว์ปิดท้ายครับ
ติดใจเธอจนได้ ถูกใจเธอจนได้เมื่อเธอมาทำให้จิตใจของฉันเต้นรัวยิ่งเจอก็ยิ่งชอบยิ่งชอบก็ยิ่งกลัวรู้ไหมคนดี บางทีก็ไม่ใช่ บางทีก็ไม่ใช่ เมื่อเธอมาทำให้แต่บางทีดูไม่มี เดาใจเธอยากไม่รู้ว่าที่จริงนั้นคิดยังไง อยากทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจ จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออก อย่าทำให้คิดเธอไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบเมื่อเธอไม่แคมตลอดถ้าเธอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง โอ้ยคิดถึงคิดถึงอยากจะได้ถึงใจโอ้ยฉันอยากจะได้เธอมันเลี้ยวลาไหนในว่ารักแต่ทำไมไม่ take care เอ๊ะรู้ว่ามันไปว่าเธอไม่รักกันอยู่ก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา อยากจ้องตาเธอเหลือเกินอยากได้เจอได้คุยได้เพลิดเพลินที่เธอเธอมาจะ ได้ไหม โอเคนะคะนะคะหยุดกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งโอเคนะคะนะคะออกมามาหาเรากันรู้หรือเปล่าหรือเปล่าคนที่เราก็อยากเจอ
ขอบคุณมากทุกคนครับ สวัสดีครับ